สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ อีหยังอีกพี่น้องมื้อนี้อีหยังอีกมามาครับมา เดี๋ยวปลาคอใหญ่มากพี่น้องเอ้ยคุณ นี่ครับ ค้างไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิมีเมนู อีหยังคุณปาด ปาดบักหล่ำเลยครับพี่น้องเอ้ยคุณ อยากให้เบิ่งครับตัวใหญ่แห้ง อู้ พี่น้อง ครับโอ้ย หล่ำเลยครับ เป็ดแปะสะเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเมนูกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง FC ประสงค์ริมโขงครับกินไปคุยไปพี่น้องมื้อนี้ได้หยังน้อมื้อนี้อีหยังอีกครับมื้อนี้พี่น้องมามา นี่ครับ จัดจานพี่น้อง นี่ครับปลาเผาพี่น้องปลาเผาปลาคอใหญ่เลยนะครับใหญ่นะครับไซส์โลหะพี่น้องตัวนี้โลหะกับใส่แจวพี่น้อง แจวแปะซะทั้งบ้านทั้งอุบลนะครับนี่ เจียวใส่หอม ใส่หอม ใส่ถั่วนะครับนะปรุงออกหวานออกยังแน่นะครับ มาก่อนสิจดจ่ายขออนุญาตพี่น้อง แกะข้าวแกะข้าวพี่น้อง มาครับมาห่อจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาเลยเนาะอย่างไรก็ห่อก่อนเถอะเนาะ ทีไรอะเอาเนื้อบ่เนี่ย นี่ครับ เนื้อเลยนะครับเนื้อแน่นๆครับปลาหน้าเลยพี่น้องเนื้อปลาหน้า นี่ครับ ใส่เจียวเลย เจียวราดลงไปเลยนะครับ นี่ครับผู้ใดบ่เสียไปหาหมอพี่น้อง ห่อเลย เอา หอม ที่หอม สาระแหน่พี่น้อง เข้ากันไปยัง ผู้ใดบ่เผ็ด ลูกโดด อย่าทำนะพี่น้องเนาะ เห็นให้คนไทยหิวนำ หน้าท้องนะพี่น้อง นี่ครับ หน้าท้องหน้าท้อง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะพี่น้องเด้อในช่อง YouTube นะครับนะ ประสงค์ริมโขงกินไปคุยไปนะพี่น้อง เบ้าไปครับจดจ่ายน้ำกันพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับฝากทางไก่ทางไก่เอ้าไม่ได้ โอ้ยเนาะ เอ้ย เอาไหมพี่น้องเอาไหมตกดินกินได้นะครับ นี่หายอดกินนะครับเนาะโอ้ยขาดแต่โชว์ไรล้นสับ ใช่เนี่ย แซ่บพี่น้องแซ่บ เฮ็ดกินเบิ่งเลยพี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่งครับ ผู้ใดอยากฮู้สูตรแจ่วก็ทักมาถามครับ ปลาหน้าตัวใหญ่เลย โอเคครับ มื้อนี้พี่น้อง มักก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์ให้ประสงค์ริมโขงนะครับ กินไปคุยไปพี่น้อง บ๊ายบายครับ